สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ด้วยนะครับ ผมพิกทรเยอร์วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Zombie Army Trilogy กันนะครับ โอเค ก็ว่าแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลากันนะครับ มาลุยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปนะครับ ผมขอเป็น Sniper Springfield นะครับ แล้วก็ปืนทอมสันแล้วก็โค้ด45 นะครับ หรือ M1911 นั่นเอง โอเค ส่วนในนี้ก็ระเบิด อะไรอ่ะ ช่างมัน เอาประมาณนี้ก่อนนะฮะ โอเค ผมจัดว่า ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แต่ก็ต้องพร้อมแล้วนะครับ <laughs> แล้วเราจะพูดทำไมวะเนี่ย เยอรมนีนะฮะ ในเดือนพฤษภาคมปี 1945 โอ้โหโซยกันอร่อยเลยครับพี่น้อง เอ้ย โดนไปหนึ่งดอก เฮ้ย ใครยิงขึ้นกูวะ อ้าว บังอาจ อยากลองของเหรอไอ้มนุษย์ ก็ใช่สิครับ วิ่งเข้าไปเตะทีหนึ่งทีแล้วก็ยิง นะครับ <laughs> หยอกหยอกครับหยอกหยอกโอเค มาโชว์ความเกรียนกันบ้างนะครับมา เอ้า มาแล้วก็พลาดหนึ่งรอบ นี่อีกหนึ่งทีนะฮะ เข้าเป้าฮะ เข้าตา เจ็บเป้านะฮะ เดี๋ยวให้หมอไปปฐมพยาบาลนะฮะ <laughs> ดูของก่อนนะฮะ กระสุน สปริงฟิลด์นะฮะ โอเค ค่อยๆย่องฮะ แล้วเจอ2ตัวนะฮะ อีพลาดอีกแล้วครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อีกหนึ่งโอเค บรรจุครับ ยิงเข้าไปครับ ได้ทอมสันนะฮะกระสุน ซึ่ง ที่ผมเคยเล่นมากระสุนนี้ไม่ค่อยจะยิงโดนเขาเลยนะฮะ ซอมบี้เนี่ย ความเสี่ยงนี่คือจัดว่า มีเรื่องอ่ะ เป่ากับเป่าครับไม่ต้องรู้ครับ เก็บของ โครสนะเปิด M1911 โอเค จากระยะนี้แล้วฮะ ผมไม่ใช้ sniper นะฮะตอนนี้ อะไรครับพี่น้อง ตรงนี้ใช้ครับใช้ อีหนึ่งทีฮะ โอเค โอเคเป่าอีกหนึ่งฮะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ออกมา อีกหนึ่งฮะ อีก2ตัวอยู่ข้างหลังนะฮะ อีอุ้ยปิวครับปิวอยู่ หนึ่งตัวนะฮะ อีกหนึ่งตัวเฮ้ยช้าๆบรรจุฮะ4 5 6 7 8 9 10โอเค ตีหนึ่งอีกหนึ่งนะฮะ อีกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเป็นไงครับพี่น้อง 4 5 6จัดไปครับจับว่าแจ่มมากตอนนี้ รีบไปครับรีบไปรีบกลับครับรีบไปรีบกลับเดินจีฮะ เวลามีน้อยฮะเวลาไม่เคยรอใคร ไปโค้ด1911 M1911 ครับโอเค ปืนทอมสันนะฮะกระสุนทอมสัน เอาละได้แล้วฮะแล้วก็ยิงหนึ่ง โอเคไป เอาละฮะมาอีกเรียบร้อยฮะ มาเพิ่มฮะปืนพกมากันเลยฮะตอนนี้ วิ่งเข้าไปชาร์จเตะยิงครับตาดด้วยทอมสันตึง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  นะฮะ ยิงต้องนับนะฮะ ไม่นับเดี๋ยวกระสุนหมด นี่ฮะยิงติดบรรจุกระสุนฮะ ตามด้วยปืนพกครับ นี่เลยยิงครับ เก็บของฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไร โอเคยิงก่อนฮะอ๋อเรียบร้อยเตะซ้ำโอเคเก็บของฮะเจ4.5นะฮะ เอาละสปริงฟิลนะกระสุนสปริงฟิล ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค กระสุนพร้อมพร้อม เอาละเห็นแล้ว โผล่มายิงครับไม่โดนครับพี่น้องกำละครับบานตะไทยละ ได้อยู่ครับได้อยู่บรรจุกระสุนหนึ่งนัด4 5 6โอเค ปืนพกหนึ่งฮะ ปืนพกสองแล้วครับปืนพกสามแล้วสี่แล้วครับโอเค เอาละยิงซ้ำนี่หนึ่งสอง สามเอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่โดนครับไม่โดนได้ละบรรจุ3 4มัดจำไว้ก่อนขอยิงปั๊บตีหนึ่งสองเรียบร้อย3 4 5โอเค3 4 5อะไรสับบรรจุกระสุนนะฮะก็น่าจะรู้กันอยู่เอ้ยเอ้ยพลาด ได้อยู่ เรียบร้อยฮะ เก็บของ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  เก็บของ โอเคได้ละไปแล้วครับพี่น้อง เอาละฮะเราก็ไปดูโดของนะฮะ เกมนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วฮะว่าเป็นเกมต้องเอาตัวรอดฉะนั้น เราต้อง save ทุกอย่างเลยฮะที่เขาจะทำได้ไปอะไรครับพี่โอ้โห ผมกำลังคุยอยู่ ไม่ต้องลุกครับโอเค ปืน shotgun นะฮะเราแค่มาดูเฉยๆว่ามีตรงนี้นะฮะ แต่ผมไม่เก็บมาเอาใช้ปืน Tommy gun นี่แหละ จะตายหรือไม่ตายก็อยู่ตรงนี้แหละฮะ อาดเข้าไป บรรจุ หยอดๆฮะค่อยหยอดปืนนี้ยิงรัวแบบว่า ไม่เกาะกลุ่ม โอเคบรรจุเรียบร้อยเก็บของฮะ โค้ด โป้งโป้งโอเคได้อยู่ฮะ เก็บอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บทำอะไรเจ็บนะเว้ยไม่ต้องนวดฝ่าเท้าก็ได้ เอ้ยไม่ใช่นวดฝ่าเท้าเขาเรียกว่านวดอะไรนะ นวดด้วยของที่มีน้ำหนักนะฮะ <laughs> เพิ่งไม่ work ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ อ๋อละคุยยังระเบิดหลบนะก่อนนะพี่ไอ้ เก็บของก่อนละเอาละกระสุนทอมสันเร็ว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  กระสุน sniper ฮะ เดี๋ยวผีโผล่มาเยอะแยะไม่รู้ตัวอีกของตัวอีกยิงเลย <laughs> นี่เรียบร้อยเก็บของ โอเคอะไรครับพี่โอ้โหใจเย็นครับลูกพี่ ยิงครับยิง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  กันด้วยปืนกลตาครับ หมดยังละหมดแล้วนะโอเค <laughs> เอาละฮะกระสุนโอเคครบแล้วนะฮะ รีบไปฮะเสียเวลาแล้วเสียเวลาแล้วเสียเวลาอีก เก็บของฮะเก็บของ โอเคเก็บของให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคได้อยู่ฮะทอมสัน เช็คเรียบร้อยโอเคครับรออยู่ สถานีต่อไปเลยครับตอนนี้ไปสิ มาแล้วครับหนึ่งการหายใจลึกๆออกพุทโธพุทโธนะยิงโอเคได้อยู่ฮะ เอาละยิงอีกทีนึงเรียบร้อยสวยครับ อีกหนึ่งครับอี มาสองครับ มาสาม แล้วก็4 5 6 7 8 9 10เลย ไปไหนครับ ถ่ายรูปก่อนละได้ใช่ไหมครับอี เอาดิอีไง ลงไปครับไม่ต้องยุ่งครับได้ทุกคน อีเรียบร้อยสวยงามครับสวยงามอยู่เฮ้ย อีโอ้ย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 อะไรวะอะไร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 อีนี่นี่ยิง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  อะไรครับพี่น้องวิ่งเข้ามาทำไมครับนี่ บอกแล้วได้ทุกคน เอาละยิงสวยครับสวยครับนี่ หมดยังครับหมดแล้วนะหมดแล้วนะอย่ามาโอ้ยังมีอีกหนึ่งนะฮะโอ้โยกโยกด้วยฮะ รู้ครับชาวล็อกแต่ตอนนี้ผมรีบครับผมไปก่อน <laughs> เอาละครับรีบไปรีบไปรีบไปนะฮะ เตะหนึ่งทีฮะหันข้างหลังมาดูเช็คมีคนไหมไม่มีนะครับโอเค เอาละตรงนี้หนึ่งนะฮะเอาละหันมาสวยๆยิ้มหน่อยอ้าวพลาดเลยครับ เรียบร้อยครับหนึ่งครับ นี่ครับระเบิดหนึ่งฮะเรียบร้อย ไปหมู่คณะเลยฮะตอนนี้ เฮ้ยอีกหนึ่งฮะโอเคสวยไปเก็บไปดูของฮะ ได้อะไรได้กระสุนสปริงฟิลนะฮะ มีแขกอีกท่านหนึ่งครับจัดให้เขาหน่อย เรียบร้อยฮะ อุ๊ยอะไรครับไม่ต้องขึ้นมาครับพี่น้อง เอาละ ยิงซ้ำโอเคได้ละ ยิงสารเข้าไปฮะโอเคเรียบร้อยหมดยังยังนะครับยัง หมดยังหมดแล้วนะฮะโอเค เก็บของฮะ กระสุนทอมสัน ได้กระสุนจิมไม้นะฮะโอเค เราก็ไปเปิดสวิตช์หัวกะโหลกนะฮะ ซึ่งผมขี้เกียจเปิดละ เก็บของให้เรียบร้อย ถึงจะขี้เกียจยังไงนะฮะแต่ก็ต้องเก็บ เอาละตั้งของที่เป็นมีค่านะฮะ กันตากันชีกัน safety นะฮะ โอเค อ่ะงั้นบาซูก้ามาก่อนเลยฮะ เพราะว่ามันไม่มีนะฮะไม่มีในนั่น เราต้องใช้ก่อนนะฮะเป็นเอาเลิกเอาชัย เอาละพร้อมแล้ว ก่อนอื่นฮะ สกัดจัมป์ก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เร็วเร็วเร็วมาแล้วยิง นี่กระจายกับ10นะฮะโอ้โห หมดแล้วครับ <laughs> เอาละฮะ เอาละ เมื่อกี้10นะฮะเอาเลิกแล้วเอาละได้เวลาละ โอ้ยเอ้ยใครควงระเบิดพีชีพนะฮะนี่ มาอีนี่1 2บรรจุฮะกระสุนเร็ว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 เลยโอเค ผีโผล่มาฮะผีโผล่มาอีกไหมมีครับเยอะแยะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ได้ทุกคนนะนี่ อีกหนึ่งอีสวยครับอีบรรจุฮะ1 2 3มัดจำไว้ก่อน การหายใจยิงฮะสวยเรียบร้อยบรรจุ5 6 7โอเคโอ้ย เยอะเว้ยเยอะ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 เอ้ยผ่าน การหายใจฮะอีหนึ่งทีเรียบร้อยสวย4 5โอเค ยิงสวยๆอี1 2 3เฮ้ยใครวะ การหายใจสวยๆจะยิงอีเกือบไปแล้วครับ ไม่งั้นไม่รอดแน่ๆโอ้โหไปแผงๆเยอะมาก การหายใจยิงครับหนึ่งอีกหนึ่งฮะอีเรียบร้อยผีคานฮะ โอเค มีแขกไม่รับเชิญอีกหนึ่งอีพาไปอี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคบรรจุต่อฮะลุยต่อเลยอีหนึ่ง อุ้ยอะไรครับพี่อย่าสลัดแน่ครับอย่ามาสลัดแน่โชว์แถวนี้เอ้ยมาต่อ อีหนึ่งฮะ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งโอเค มองซ้ายมองขวาผมเริ่มกลัวแล้วตอนนี้เริ่มกลัวแล้วนะครับอีหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว อีกหนึ่งตัวนะไอ้อ้าวผีหลุมขึ้นมาโผล่มาครับยังไม่ตายเอ้าอีกแล้วอย่าสารแนไงเอากระสุนหมดอีก ผีครับยิงเข้าไปครับ ตามด้วยฮะยิงไม่กัน จับเรียบร้อยสวยฮะตอนนี้ <laughs> อ้าวเมื่อกี้ผมได้ยินอะไรครับ ยิงเข้าไปครับหมดแม็กเลยจัดไป เก็บของฮะกระสุนทอมสันได้กระสุนทอมสันนะฮะแล้วก็กระปืน M1911 ไปจัดไปต่อฮะ โอเคครับยังมีอีกหนึ่งท่านนะฮะโอเค จบแล้วเหรอครับ <laughs> โอเคยังได้อยู่นะฮะ หลังจากที่เกียร์เมื่อกี้นี้มา วิ่งแล้วครับวิ่งเข้าชาร์จแล้วฮะผมรีบ <laughs> เอาละเอาละเอาละ กลับไปก่อนฮะถีบซ้ำฮะ วิ่งฮะวิ่ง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 ยิงฮะยิงผีระเบิดผีระเบิดผีระเบิดระเบิดเรียบร้อยฮะวิ่ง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 เตะเตะเตะโอเคได้อยู่ครับ นี่แหละครับ เราต้องเคลียร์ของกันต่อนะฮะตอนนี้ ของหมดยังฮะมีบาซูก้าแต่เราไม่ได้เอามานะฮะ ช่างฮะไม่ต้องสนใจ เคลียร์ของโอเคกระสุนพร้อมเอ้ยปืนนี้ไม่พร้อมนะฮะแปลของแป๊บ เอาละฮะได้เจอละ โอเคครับผม เอาละวิ่งใส่ฮะเตะเตะเตะไปไป เรามาโผล่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะฮะ สุดจริง เอาละฮะโมเจอผู้โชคดีฮะยิ้มหน่อยครับสวยหนึ่งอ๋อไม่ พลาดเอาใหม่อีกรอบหนึ่งภาพไม่สวยอีเรียบร้อยเอ้ยอะไรวะ อย่า อี อี อีอีอะไรยังไม่ได้ยิงฮะยังไม่ได้ยิง เอาละผีหัวกะโหลกฮะ ยิงยากมากแต่ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เราเข้ามาใกล้ๆแล้วเตะเลยก็ได้นะ เอาละบรรจุก่อนฮะ เอ้ยไม่ใช้ถังน้ำมันยิงเข้าไปเลยครับ ตัวหนึ่งก็ยังดี อี นี่ฮะเตะก็ได้อะเตะเตะเตะก็ได้ครับ ไม่แคร์สื่อฮะอี บรรจุ4 5 6 7 8 9 10ครับเอ้ย5 5 5ไม่ใช่10 <laughs> เอาละ หมดยัง อ๋อข้างหลังนะครับอ๋อข้างหลังข้างหลัง โอ้อื้อเลยครับพี่น้องเอาสิครับ หันซ้ายครับ หันขวาก็ได้อะ อ้าวไม่ได้สักตัวเลยครับถอยเลย ตายแล้วเลย เอาละสวยๆยิงฮะถังน้ำมันไม่โดนเลยครับ กำแล้วครับพี่น้องเอ้ย เข้าไปชาร์จก็ได้อะรอโหลดละอะมา เฮ้ยแบบจอมบูยิง ไปเอาสิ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  เฮ้ยครั้งนี้ฮะระเบิดระเบิด ไม่โดนก็สายเกียร์แทนแล้วกันอะ นี่ได้ด้วยอุ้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 ย โอ้ยตรงนี้เสามาลืมเลย มาสิครับพี่น้องมาสิครับจะรออะไรครับก็มาดิครับมาสิครับอุ้ยอะไรวะสารเจสารแน่ดิ โอเค ยิงฮะยิงเข้าไปยิงตัดเข้าไป ยิงแบบย่อฮะยิงแบบย่อๆ เอาละเริ่มกังวลโอ้โหอื้อเลยครับพี่น้องอุ้ยเจ็บละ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 จ้าเจ็บละจ้า ระเบิดพีชีพ ถอยถอยฮะระเบิดพีชีพ แต่เราไม่ได้พีชีพเราเอาระเบิดสาบไปกินก่อน ไป เอาละฮะยิงสวยๆหนึ่งสอง สามเอ้ยมันพลาดอุ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีสารแนโชว์ฮะสารแนโชว์มา รีบฮะรีบวิ่งมาอยู่ตั้งหลักก่อนเจ็บตัวแล้ว มีคนตีหลังนะฮะตีหลังมันไม่ดีนะครับ มันเจ็บรู้ไหมครับรู้ไหมครับที่มันเจ็บมันเจ็บอย่ามาสาระแนแถวนี้ เฮ้ยเคลี้ยงระเบิดสวยๆฮะนี่ควางแล้วฮะราคาที่กำบัง นี่ได้อยู่ฮะโอเค อ่ะไปหนึ่งฮะ อีอ้าวไม่โดนฮะพลาดละจะเลยแล้วพี่น้อง โจ๊ะ แล้วยิงเข้าไปครับหนึ่ง ยิงเลยครับพี่ซอมครับพี่ซอมมา อีอ้าวพลาดอีกหนึ่งฮะเอ้ยบรรจุฮะ รอฮะรอรีโหลดก่อน มา นี่หนึ่งอีกหนึ่ง นี่สวยครับพี่น้อง คานฮะเตะซ้ำแล้วก็ยิง โอเค ผีฮะผีระเบิดครับผีระเบิด ยิงได้ฮะจริงๆมันยิงได้แต่เปลืองกระสุนนะฮะตอนนี้ โอ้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 เจอแล้วครับนี่หนึ่งสอง สาม หมดยังครับหมดยังนะหมดนะโอเคยิงต่อฮะหนึ่งไปหนึ่ง สองโอเคบรรจุครับกระสุน ยิงฮะยิง โอเค นี่ฮะโอเคเก็บของได้โค้ด M911 นะฮะยิงเข้าไปอี ยิงซ้ำอีกทีนึงฮะ อะไรล่ะครับพี่โอ้โหปิวเลย ฮะระเบิดได้พลิกมาฮะระเบิด ฮะแล้วก็วิ่งครับ ติดกำแพงไว้ ยังได้อยู่นะฮะวิ่งวิ่งวิ่งจุกเอาเอ้ย ระเบิดฮะระเบิดยังไม่เป็นทางการฮะไม่บรรจง นี่ได้อยู่นะฮะ อ่ะไปอีกลูกหนึ่งแถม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  ผมแถมให้ถอยก่อนนะ อี อ่ะฮะปืนพกนะฮะ ยิงเข้าไปโอเคได้อยู่ฮะ อ่ะฮะยิงเข้าไปฮะ ยิงเข้าไปฮะ ไม่ต้องแคร์ฮะไม่ต้องบรรจุมันมีเติมได้อีกฮะอี เรียบร้อย เฮ้ย อย่าครับอย่า หมดยังฮะหมดยัง หมดแล้วนะโอเคบรรจุฮะ เรียบร้อยบรรจุกระสุน ได้อยู่ครับ อ้าวสวัสดีครับพี่ อ่ะเอาทอฟฟี่มาฝากครับลูกตะกั่ว เรียบร้อย ฮะ มาแล้วครับถ่ายรูปกันหน่อย บรรจุ สวยฮะสวย อ่ะฮะ ยังไม่จริงใครฮะ อันนั้นนั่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 นไอ้อ้าวเฮ้ยพลาดโทษ อะไรอะไรครับเล่นอะไรครับ มากุงกองฟูกองฟูเหรอ อะไรครับ นี่อ้าวพลาดอีกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยอะไร ใจเย็นนะพี่ โอเคบรรจุฮะแล้วยิง สวยฮะเรียบร้อย โอเคแล้วนี่ไง มีระเบิดก็ใช้ไปฮะ สวยครับบรรจุเรียบร้อย ตามไปปุ๊บโอเคเรียบร้อยบรรจุฮะ ยิงซ้ำได้อยู่ฮะ โอเคมานี่หนึ่งฮะบรรจุ4 5 6 7 8 9 10อีกแล้วบอกว่า5 <laughs> ไม่ใช่10นับเกินอีกแล้ว <laughs> อ่ะฮะยิง สวยฮะ เอาละ มาแล้วครับบันเทิงละไอ้หนึ่งเฮ้ยอย่าใจเย็นลูกพี่ แอบอยู่ใกล้ๆยิงได้อุ้ยอย่าไงบอกแล้วอย่าสาระในแถวนี้ หยอกก็ได้ทุกคนไม่ต้องห่วงโว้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  นี่แน่หนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง เป็นกี่นัดก็ไม่รู้นะเนี่ย โอเคเคลียร์เก็บของกันนะระหว่างรอ โอเคได้ฮะเอ้ยเดี๋ยวโอ้ย เตะฮะเรียบร้อย เหลือกี่ตัวเนี่ยผมเฮ้ย ตามด้วยพกโอ้โห ยิงแบบคลิ <laughs> อ่ะฮะมาบรรจุกระสุนให้เรียบร้อยฮะปุ๊บยิง ยิงไปปิวฮะยิงปิวนี่ เฮ้ยเชื่ออ่ะแน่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 จอห์นบูก็ได้มา นี่อ่ะซ้ำอ่ะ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  จบไหมจบไหมอ๋อจบนะ โอเคครับผม หมดแล้ว ถ้างั้นนะเรารีบไปดีกว่า โอเค safe house นะฮะเจอ safe house บ้านกระติบนะฮะโอเค เก็บของฮะเรียบร้อย โอเคของเคลียร์ได้ครับผมได้หมดอยู่ เอาละครับทุกชมตอนนี้เราต้องเงียบๆกันแล้วนะครับผม เพราะว่า ข้างหน้า มีตัวอะไรอยู่ที่ซ่อนอยู่ก็ไม่รู้นะฮะอุ้ยนั่นไงผมว่าแล้ว มันหนีขึ้นข้างบนแล้วครับพี่น้อง มันคือสลามันเดอร์เปล่าครับการหายใจสวยๆและยิงนี่หนึ่งไม่โดนครับหนึ่ง อ้าวต่างคนต่างกระสุนตันฮะอี น่าปิวกันไป อ่ะขยับขวาไปครับขวานี้ เอ้ยอะไรวะบ๊อบสลามันเดอร์ใช่เปล่า อุ้ย โดนไหม อ่ะสูงสูง อุ้ยเจ็บ ถอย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  อ้าวหายไปไหนครับอยู่นี่เองครับนี่เอ้า เอ้ยอะไรครับเอาของไปสมน้ำหน้าคุณไปครับพี่น้อง หมดยังหมดแล้วนะ โอเคหลบนะหลบซ้ายหลบขวาเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยอย่า อย่ามายุ่งกับ sniper elite เกียร์นะฮะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอย่า โอเค ตามด้วยสายด้วยปืนกลนะฮะหวังว่าคงหมดแล้วนะ เช็ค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 โอเค อะไรครับวันนี้พี่ เตะซ้ำฮะมันต้องอย่างนี้ ผมจำเขามาฮะผมจำเขามา เฮ้ยอะไรครับ สาดกันไปเลยฮะ อะไรครับพี่ อะไรครับโอ๊ยขึ้นมาซ้ำครับซ้ำครับซ้ำซ้ำ โอเคสวัสดีครับพี่ไออี บรรจุกระสุนฮะกระสุน7นัดได้อยู่ครับนี่หนึ่งไปยิงซ้ำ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  ฮะอีหมดนะ โอเค ยิงครับโอเคได้อยู่ฮะบรรจุ อ้าวเฮ้ยบรรจุสิโอเค เข้าไปกาฮะ วิ่งเข้าไปก่อนฮะวิ่งเข้าไป เดี๋ยวมันช้าเดี๋ยวมันช้ามันเสียเวลาฮะ เอาละตรงนี้ก็ได้อะลำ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 มุมนี้แหลมเลย ตึ๊ชเรียบร้อยเอ้าตันอีก เอาละฮะได้ผลอยู่นะฮะโอเค วิ่งเข้าไปนะฮะแล้วก็ต้องเคลียร์ zombie สรุปก็คือต้องเคลียร์ zombie นะฮะ โอเคเคลียร์ก็เคลียร์ครับผมเสียเวลาก็ยอมเสียอยู่ ตัวเดียวผ่านเลย อ๋อ ธรรมดาที่ไหน <laughs> เอาละครับเคลียร์เคลียร์เก็บของเก็บของ เก็บของฮะเรามีอะไรบ้างกระสุนโอ้ยสบายสบาย easy easy แต่จะไม่ easy ตรงที่ว่าเราต้องปราบบอสด้วยเนี่ยแหละฮะเดี๋ยวเราผมจะดูของก่อน อันนอมีบาซูก้าด้วยเฮ้ยขายสิครับจะรออะไร ของโปรดเลย ละมี2 3มีรังเพลิง1ใน1นะฮะยิง นี่สวยครับ กระจาย3หมดยังอุ้ยตรงนี้ อีอย่าครับอย่าลองของกับผมฮะอย่าลองของกับผมขอร้องล่ะ เหลือนัดสุดท้ายนะฮะ อีกหนึ่งครับไม่ต้องรอฮะโอ้โหกระจุย หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับแล้วปืนผมไปไหนแล้วครับอ๋ออยู่นี่ โอเค เช็คนะฮะโอ้ยังอยู่ฮะโอ้ยังถึกมากยอมรับว่าถึกจริงๆครับพี่น้อง มาแล้วฮะ ผีลืมหลุมนะอีผีมันก็ลงก็เอ้ยช่างมัน พี่จะไปไหนฮะ อีอย่าครับอย่าบรรจุบรรจุบรรจุ โอเคไปแล้วครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน หมดยังหมดแล้วนะโอเค เอาวิ่งเข้าไปครับเตรียมปืนพกนะปืนพกโป้งโป้งโป้งไปหนึ่งฮะหมดยัง อยู่หนึ่งฮะนี่ ค่อยๆช้าๆ โอเค ขึ้นไปฮะ เราจะรอนะฮะว่า มีอะไรมีใครคืบหน้ามานะฮะคืบหน้ามาหรือเขาเรียกว่าพี่ซอมนั่นเองนะฮะ เฮ้ยใครวะใครฟะนั่นไงครับอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วจัดเขาหน่อยฮะ วิ่งมาแล้วเอ้ยว้าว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 โอ้ยไปอีกข้างนึงเลย อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนหมูพี่ซอมมาละเอ้ย1 2 3โอเค เราต้องเช็คด้วยนะฮะต้องลงข้างล่างแล้วเช็ค อ้าวสวัสดีครับพี่ ตรงนี้ก็ได้นี่มุมนี้ก็ดีฮะนี่1 2 3อ้าวเฮ้ย นี่ได้อยู่ฮะเอ้ยได้อยู่ได้ โอเค1 2 3 4 5ฮะโอเคมัดจำไว้ก่อนผีเริ่มเข้ามากูเข้ามาแล้วพี่ซอมมาเยอะแล้วเอ้ย โจ ใครครับใคร วินใส่ฮะใครวินใส่ไม่ต้องมาแล้วฮะเยอะแยะเลย เฮ้ยเฮ้ยยิงกาเข้าไปครับ อุ้ยเจ็บตัวโอ้ยเจ็บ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 โอ้ย ไม่น่าลงมาเลยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะฮะ <laughs> โอ้โหโว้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  กาเข้าไปครับ ตามด้วยระเบิดซ้ำฮะ ระเบิดตัวเองครับตัวเองวิ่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 ง นี่โดนอยู่ฮะ5-1ได้มาฮะได้ฮะเอ้ายังอยู่ครับพี่น้องอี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 ไป อีเรียบร้อย ยิงซ้ำฮะ หมดยังหมดนะ อีกแล้ว ผีระเบิดครับผีที่ชีพบรรจุเลยมา บรรจุโอเคมา ยิงเข้าไปครับกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำ หมดยัง หมดแล้วนะ อุ้ยตรงนี้เยอะมาก เอาละฮะ เจอพี่บิ๊กเบิ้มแล้วฮะพี่กำโตอี โอเคฮะเยอะมากดูจากทรงละ บรรจุ เอาละฮะเรียบร้อยเราต้องขึงสลิงตรงนี้ไว้เลยเตรียมไว้ละ พี่บิ๊กเบิ้มมานี่ต้องจัดของหนักให้เขาหน่อย โอเคไปได้ไหมหนึ่งลูกโอเคเรียบร้อยอยู่ที่ห่างๆเลยต้องรีบห่างเลยอันตรายสุดๆ ส่วน เฮ้ยเอ๊ะอย่านะครับอย่านะครับเราเซอร์ไพรส์ให้กับเขานะฮะห้ามกินนะฮะให้พี่เขาคนเดียว อ่ะพี่ขึ้นมาเลยฮะ อ้าวสวัสดีครับพี่ อ่ะเอาลูกตะกั่วไปกินก่อน เพื่อความบันเทิงนะฮะ โว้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  รีบเลยครับรีบเลย วิ่งเลยเลย ระเบิดฮะเย้เย้เย้เดี๋ยวเดี๋ยวหมดกัน เซอร์ไพรส์ฉันโอ้ย อะไรถอยเลย งอนแล้ว อี เอาสิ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 อี อ้าวโอ้โหมาอื้อเลย พร้อมก็ได้ปะ มาอยากได้ของใช่ไหมอยากได้ของใช่ไหมไปแย่งพี่เขาทำไม ไอ้ให้แย่ง อยากกินได้ทุกคนบอกแล้วไม่ต้องแต่อันนี้เป็นของเซอร์ไพรส์ให้พี่เขานะ เอาสิเอาสิ นี่ มันเสียเวลาไหมเนี่ย โอ้ยเจอละ หนึ่ง พี่เขามาทวงแล้วไอ้สอง สามเอ้ยให้ตายเถอะยิงก็ได้อ่ะ อ่ะยิงกะเข้าไปอ่ะเอาปุ๊บเอ้ากระสุนหมดอีกแต่เลยละ อ่ะผิดไม้ครับโอ้โหอย่าครับอย่า อ่ะผมระเบิดขว้างฮะระเบิดขว้าง ซ้ำวิ่งหนีครับพี่น้อง เอ้ย ซ้ำฮะมาพี่ ว่ามาพี่เดี๋ยว เอาละเคลี้ยงไปแล้วซึ่งเคลี้ยงทำไมครับเอ้ยอยู่นะครับ นั่นครับพี่มาแล้วพี่เขามาแล้วครับ นี่นี่เจ็บมาครับเจ็บโอ้ย มาครับเบ้มาครับเบ้มา เอาของมันยี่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 นะครับอย่า ติดขึงสลิง อ่ะยกให้หมดเลยฮะอันนี้ ยังไม่ตายฮะยังไม่ตาย ได้ยังไม่ตายดีครับดีดี มาฮะผมเทเลย เรียบร้อยครับโดนระเบิดกับดักแบบง่ายดาย จบไหม จบนะโอเคครับไปแล้วครับ <laughs> จบแบบว่าสายเกมมากเลยครับ เรียบร้อยครับผม ไม่คิดว่าจะรอดด้วย <laughs> easy easy อยู่ครับตอนนี้ chapter แรก เฮ้ยเหนื่อย <laughs> เอาละครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับ chapter แรกถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลานะครับบาย